บ้านเกิดของตัวเองครับผมนะครับ เพื่อสร้างชีวิตใหม่สร้างครอบครัวที่ดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณแฟนๆ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมวันนี้นะครับ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณคุณแม่น้ำนะครับผมนะฮะ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงอย่างเป็นทางการนะครับผมนะฮะ โดยเฉพาะแฟนๆ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้นะครับ ตื่นเต้นมากๆ พี่น้องนะครับ มาสีฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยครับผมเนาะ สวยๆ นะครับมื้อนี้นะฮะ บรรยากาศยามบ่ายๆ นะครับผมนะฮะ กราบสวัสดีแฟนเพลงทางไลฟ์ของเราด้วยวันนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ จากทาง isuzu โคโยฮะนะครับผม สาขาทางร้อยเอ็ดของเฮาพี่น้องครับนะฮะ มื้อนี้พบพ้อกับเบียร์พร้อมพงษ์ครับ มื้อนี้คือเก่าครับผมนะฮะ มื้อนี้บ่แม่นเทื่อแรกครับ มาหลายเทื่อแล้ว จำได้อยู่หม่องนี้เนาะนะครับผม มามอบความสุขให้กับแฟนเพลงชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลายครั้งด้วยกันวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับนะฮะ ที่ได้เจอกันเนาะนะครับผมนะฮะ มื้อนี้มามอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงอีกคือเก่า โดยเฉพาะพี่น้องแฟนเพลงนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผม New Normal พี่น้องครับนะฮะ อาจสิห่างกันจักหน่อยหนึ่ง เว้นระยะห่างกันจักหน่อยหนึ่งนะครับผม มื้อนี้นะครับผม โดยสถานการณ์ทางโควิดนะพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้เฮานะครับพ้อกันยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม วันนี้ทางโคโยฮะมอเตอร์สาขาทางร้อยเอ็ดของเรานะครับ ได้จัดกิจกรรมดีๆ นะครับ ผ่านทางไลฟ์นะครับผมนะฮะ ให้แฟนเพลงได้ร่วมสนุกกันนะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับผม มื้อนี้พร้อมด้วยของรางวัลที่จะมาแจกมาแถมกันนะครับผม หลายแนวนำกันมื้อนี้นะครับ อย่าฟ้าวไปไสพี่น้องนะครับผม ทั้งพี่น้องทางไลฟ์ แล้วก็พี่น้องทางห้องส่งของเราวันนี้นะครับผม และวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีของเรา ทางพี่ๆ ออแกไนซ์ ทางสุพจน์ซาวด์ของเราด้วยวันนี้นะครับผมนะฮะ ขอบคุณทางพี่ๆ ทาง isuzu โคโยฮะครับผมนะฮะ กับการต้อนรับอย่างดีครับนะฮะ มายามใดอบอุ่นยามนั้นครับนะฮะ วันนี้พร้อมด้วยทีมนักดนตรีมาตรฐานไมเนอร์แบนด์ครับผมนะฮะ มหาสารคามครับ พร้อมด้วยน้องๆ แดนเซอร์สาวสวยสองท่านด้วยกันวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ ร่วมสนุกมอบความสุขให้กับแฟนเพลงหน้าเวที ให้กับหน้าไลฟ์คอนเสิร์ตของวันนี้ครับ ให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ มอบส่งต่อครับผมนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องเล่าครับ เป็นเรื่องเล่าของครูสลา คุณวุฒิได้เขียนมอบส่งให้เบียร์ได้ถ่ายทอดผ่านบทเพลงครับผมนะฮะ เป็นเรื่องราวชีวิตของเบียร์พร้อมพงษ์นะฮะ เป็นเรื่องราวชีวิตครับผมที่ไต่เต้าขึ้นมาจากเบียร์พร้อมพงษ์หนุ่มไร่อ้อยจนมาถึงซุมื้อนี้ครับนะฮะ ทำให้เบียร์พร้อมพงษ์ได้ก้าวขึ้นมาหนึ่งบ้านหลังใหญ่นะครับ กับแกรมมี่โกลด์ครับผมนะฮะ ได้มอบผลงานเพลงนี้ครับนะฮะ มอบเป็นความกำลังใจให้กับพี่น้องแฟนเพลงชาวจังหวัดร้อยเอ็ดสุคนกันแล้วกันครับนะฮะ ขออนุญาตถอดไว้จักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ไฟที่พ่อกับแม่ผูกให้ เบิ่งยามใดมีใจให้สู้ บอกให้ฮู้ว่ามีไผรอทางนั้น ฝ่ายผูกแขนย้ำแทนแม่พ่อหนักเกินท้อลูกก็ยังมัน ถึงทางแห่งฝัน ต้องข้ามทะเลเมฆ เขียนจากเรื่องเล่าของชีวิตของเบียร์พร้อมพงษ์ครับพี่น้องครับนะฮะยังบ่เบิดครับความสุขความสุขสนานครับมื้อนี้หยิบมาฝากพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมโดยเฉพาะทั้งไลฟ์สดของเฮามื้อนี้พลาดบ่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะกับผลงานเพลงนี้ครับผมผลงานเพลงที่สิลองต่อไปนี้เนาะนะครับเป็นผลงานเพลงที่เคยร้องนะครับผมร้องเอาไว้คู่กับน้องเวียงนฤมลนะครับผมเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับผมวันนี้ที่จะนำเสนอกับแฟนๆครับผมผ่านทางไลฟ์ของเรานะครับแล้วก็พี่น้องทางร้อยเอ็ดของเฮานะครับผมมื้อนี้ที่มาร่วมกันนะขอบคุณหัวใจทุกๆดวงผ่านไลฟ์ด้วยนะครับวันนี้ครับนะฮะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งงานเพลงนะครับเป็นเรื่องเล่าต่อกันครับลีลาวดีครับ
ค่ะ
ตอนไหนขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับขอบคุณมาลัยพวงใหญ่ๆมือนี้มอบให้ครับพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมมือนี้ทั้งสารคามกับมามือนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมนะฮะมือนี้แฟนคลับแฟนเพลงมามากหนาหลายตาเนาะนะครับผมถือว่ามอบความสุขกันอย่างเต็มอิ่มนะครับผมมือนี้นะฮะเวลาอาจจะมีจำกัดแน่จักหน่อยเนาะนะครับผมเพราะพี่น้องนะครับเพราะว่าจัดในกิจกรรมในภายในห้องส่งนะครับของเรานะครับผมมือนี้นะฮะอยากให้พี่ให้น้องมีความสุขหลายๆครับผมนะมือนี้นะฮะเลยเตรียมผลงานเพลงมามากหนาหลายตาพี่น้องนะครับมากหน้าหลายสไตล์ครับมือนี้ครับนะฮะโดยเฉพาะทั้งหมอลองหมอลำนอกขาดบ่ได้ครับผมนะฮะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับนะฮะมือนี้นะครับผมเดี๋ยวเสิร์ฟกันช่วงนี้ครับนะฮะสามารถหลายผลงาน
ปลงใจไว้เธอเบื่อใจก็โดนแล้วหูบอปลงใจไว้เธอเบื่อใจโดนแล้วหูบอตั้งแต่รอคำมากจากเจ้าให้เธอเมาแน่นะหักไอ้บ้างก็บอกแน่เด้อสอบเป็นแฟนกันเนาะกันแฟนใจเธอพร้อม ยอมรับสามา สารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการ ใจคนลุ้นมันลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันสั่งทางฝันร่วมกันสองเรา ว่าเอาสานอว่าอายอย่าให้ท่าดนลายมันคือใจเข้าข้างเจ้าของทางหัวใจให้พ่อมีไผไปเพื่อสำรองผู้เดียวแข่งกันคือน้องให้เจ้ารับรองให้ คำยืนยัน ฮักกันก็บอกกันเด้อละ ฮักกันก็บอกกันเด้อละควันตาเธอพร้อมละไปบอกค่อยๆข้างหูก็ได้เด้อละพี่สิรอบอกสะนอบอกไอ้สะนอบอกสะนอบอกไอ้สะนอ หัวใจมันรอแต่คำ นั้นโอ้ ยอมรักษาบาฮักอายครับ เกิดมนม้วนครับพี่น้องครับผม ฟอนไดเดอร์ฟอนไดเดอร์นะครับผม ยาวอีกหนึ่งก่อนครับ ผู้สาวร้อยเอ็ดสิฟอนน้ำเบียร์พร้อมพงษ์บ่นอเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณคุณแม่เด้อนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณหลายๆครับ เอา มาเป็นสีไห่บ่ไห่สิ เอามาละถือกลับขึ้นพร้อมด้วย ขอบคุณมากๆครับผม อีเมลแล้วตื่นเต้นแห้ง หากจะลาเจ้าอย่าพาเขามา ไม่จำเป็นต้องพาเขามาว่าเหตุผล แค่โทรบอกก็พอแล้วละหัวใจคน ไม่ทำเหตุผล ว่าสองคนรักกันอย่างไร ขอเธอไว้ให้สงสารหัวใจ คนพ่ายเบิดท่าเพียงได้ยินข่าวเจ้าก็เจ็บแล้วส่วนใจ บอกเลิกอายเว่าง่ายๆว่าจบกันบ่ต้องสรรหาคำหมื่นพันมา เว้า ยิน หมู่เจ้า มาเว้าเรื่องราวให้ฟัง ว่าคิดมากจัง จากสิว่าเอากับอายจังได้ ว่าอยากพาเขา มาว่าโอให้อายเข้าใจ ขอบคุณหลายๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนางขอเวลาบางผู้เสียใจภัยท่าอภัยเด้อน้องลาที่ใจอายบอกแค่ บ่ได้แลน้ำใจต่อไม่ตรีแผลหัวใจหายดีจังทักทายยามบุญ ยามใจบุญ อายบ่อยากเสียหน้าเขา ยานหัวใจเหงา มันสิกลั้นน้ำตา บ่ไหว บ่เป็นหยังดอกเพียงคิดอยากบอกอายก็ดีใจ โอ้หมดความหมายแค่นี้ก็ดีมากพอยามได้ท้อหรือเสียใจจังแม่ขันแม่นเขาหักแค่ก็ดีด้วยสองใจ ลาจากอายเพียงว่าสองตามสายมีความหมายเดียวกันว่าพี่เป็น นอคนแท้ อายจนทนได้บ่น้อยาวครับมา ขอถามเจ้า เรื่องหาเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรค ของความรักที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อ เจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหม ถามว่าใจตัวเองไหมนอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนาง ทางเดินกว้างมีพงน้ำยากยิ่งทั้งชีวิตอายบ่นิ่งสิสูงขึ้นฟาดตำโล หลายห้อยคงไปพอวันทางตันแรงใจฉันคือเธอสีฟ้าฟันทันดี ยุ่งหรือเห็นกินตอมพร้อมสิไลขันแม่นเจ้ารับได้สิขูดไม่บนทอ เจ้าบ่ท้อพี่ข้าบ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเมื่อยกับพระนาย เสียงคำมิน ว่าเอาจนเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้า ต่อยตำ กันเจ้า มาพร้อมอายเสียยอมลำบากทากตำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ แฟนของอายอยากหูเด้หัวใจจะทนได้หรือบ่ขันแม่นเจ้าบ่ท้อสิยอมมาสู่ทุกทาง ถามเจ้าบ้าทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไป พี่ชายพร้อมโอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยเนาะนะครับผม มื่อนี้ครับนะว่าเป็นธรรมดาอีหลีครับผู้ลังคนอดว่าได้ลุกขึ้นฟอนอีหลีครับผมนะฮะแต่ว่าทางซ้ายนี่บ่ฟอนอีหลีเลยนะครับเฮ็ดจังได้กับบ่ฟอนสงสัยดากปงหักให้ได้บุนะฮะ <laughs> มวนปันใดกับบ่ฟอนครับนะฮะ โดยสถานที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมโดยสถานการณ์นะครับกรมควบคุมโรคของเรานะครับเฮ็ดให้พี่น้องบ่ห่าวบ่จืดบ่เจ้าปันใดมื้อนี้ครับนะฮะเสียงดนตรีกับมวลแห้งพี่น้องครับผมนะฮะระทึกฮึกโหมครับผมนะฮะ ถือว่า perfect พอสมควรครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะทางพี่ๆ organize ทางสุพจน์สาวของเรานะครับผมพร้อมด้วยทางบริษัทโคโยฮะมอเตอร์นะครับผมสาขาทางร้อยเอ็ดของเฮานะครับผมทางพี่ๆทางไลฟ์ของเราด้วยวันนี้นะครับโดยเฉพาะทีม งานทุกคนนะครับผมมื้อนี้ที่รวมกันนะครับผมสร้างผลงานนะครับนะฮะสู่สายตาพี่น้องท่านผู้ชมครับผมทางบ้านมื้อนี้นะครับต้องขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับที่เขามารับชมนะครับรับฟังนะครับผมโดยเฉพาะพี่น้องทางไลฟ์สดมื้อนี้ทั้งพี่น้องทางห้องส่งนะฮะมารวมนะครับผมในงานมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับยังบ่เบิดเท่านี้ครับพี่น้องครับนะฮะยังเหลืออีกช่วงหนึ่งเนาะนะครับผมที่จะมอบความสุขกันนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปมอบของรางวัลกันกับ MC คนสวยนะฮะ เดี๋ยวมอบอีกหนึ่งโชว์ชุดพิเศษครับนะฮะ มอบให้กับแฟนๆหน้าเวทีครับผมนะฮะ แฟนๆวัยรุ่นในยุค 90 ครับผมหวังว่าคงจะรู้จักกับผลงานเพลงนี้ครับ มา จะผ่านไปนานแสนนานครับผมนะครับ แต่ยากที่จะลืมเลือนครับผมแต่ใจยังรักและคิดถึงเธออยู่เสมอครับมอบอีกหนึ่งงานเพลงครับพี่น้องครับนะครับส่งเสิร์ฟกับความสุขในช่วงท้ายครับกับเบียร์พร้อมพงษ์ครับ ฝากแฟนๆทางไลฟ์ของเราฝากแฟนๆทางห้องส่งครับขอให้มีความสุขกันทุกท่านครับมาเลยมา เฮ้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  ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอเพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเรา เป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันนั้นยังรักเธอ No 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 บ่แม่นดอก รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นจำต้องจาก ถ้าวันไหนที่เธอลำบากอยากให้เธอกลับมา นานเท่าไรแต่ว่าในหัวใจ ยังคิดฮอดบ่เคยจางถ้าเธอรักแล้วอย่าปล่อยหักสองเฮาให้หลุดลอยไป ไม่รับรักเราไว้ด้วยรักผักใส่หัวใจเหตุยัง เบิดหัวใจวันนี้ตอนนี้ฉันยังบ่ลืมความหลัง แม้เมื่อนี้ความหักเขาพังอยากให้รู้ฉันนั้นยังรักเธอ เอวมาเร็วเอวมาเร็วผู้สาวในห้องส่งมาเร็วมาเอ้าเฮ้ย เฮ้ย พร้อมกันครับมา นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดฮอดบ่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้วันนี้ความรักเราพังอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ ฉันยังรักเธอ มอบอีกหนึ่งงานเพลงครับ มอบอีกหนึ่งงานเพลงให้กับสาวๆครับคนโสดคนโสดครับ มาเด้อมาเด้อคนโสดเด้อ
ลาเอ๋ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ๋ยคนงามน้องลาหักให้ไปบ่มีค่ากับเจ้าเลยแม่นบ่ ลาเอ๋ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ๋ยขันหักไผบ่จริงคบแล้วก็ทิมเยอะมีเลยได้บอก คนจริงใจมันก็วางเบิดนั่นละผู้บอกว่ามันเจ็บโอ้ยน้อ ความหักเพห่างน้ำตาไอไหลยาวยาว โอ้ยน้อ สั่งเด็กคนหลายใจหักไผบอกจริงสักที โอ้ยน้อ ก่อนคำแก้มใสไว้ใจบ่ได้อีหลี โอ้ยน้อ สุดท้ายอยากขอให้เขาหักหักเจ้าได้ละ ลาเอ๋ยฟังอายสาก่อนฟังอายสาก่อนก่อนเจ้าสิทิมอายไป ลาเอ๋ยขันนักไผบ่จริงคบแล้วก็ทิมอย่ามีเลยได้บอก คนจริงใจมันก็วางเบิดนั่นละผู้บอกว่ามันเจ็บ สัมบันนี้สิเดินดงดันป่าสิขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเด้อสละนอต่ออายต่ออายสิขอสั่งคนดีหนีไปไกลได้ละแม่นแสนไกลแสนไกลอายบ่อยากเห็นถือเป็นกรรมเป็นเวรของอายเด้อนา พร้อมกันเอวมาเร็วมา โอ้ยน้อ ความหักแพ้ห่างน้ำตาไอไหลยาวยาว โอ้ยน้อ สั่งเด็กคนหลายใจหักไผบอกจริงสักที โอ้ยน้อ ก่อนคำแก้มใสไว้ใจบ่ได้อีหลี โอ้ยน้อ สุดท้ายอยากขอให้เขาหักหักเจ้าได้ละ หักเจ้าได้ละ สัมบัตินี้สิเดินดงดันป่าสิขอลาจากเจ้าขอห่างลาไกลบัดนั้นเดินสละนอต่ออายต่ออายสิขอสั่งคนดี
หนีไปไกลได้ละแม่นแสนไกลแสนไกลไอ้บ่อยากเห็นถือเป็นกรรมเป็นเวร ขอบคุณสาวๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนๆทางไลฟ์ของเราวันนี้ครับ เมื่อยบอเมื่อยบอ มอบอีกหนึ่งงานเพลงส่งท้ายกันในรอบนี้ครับนะฮะก่อนจะมอบของรางวัลกันในรอบนี้ครับเฮ้ ขอบคุณแฟนๆชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่านครับขอบคุณพี่น้องสุคนเด้อนะครับผมร่วมสนุกกันวันนี้ครับ ขอบคุณครับเสียงตบมือดังๆครับขอบคุณทีมไมเนอร์แบนด์ครับผมพร้อมด้วยพร้อมพงษ์โชว์ครับวันนี้ครับขอบคุณสำหรับแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนครับผมขอบคุณมาลัยทุกพวงด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาส่งต่อเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะมีจับแจกของรางวัลกันต่อครับผมนะฮะเดี๋ยวขอเชิญ FC คนสวยของเราครับวันนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆขออนุญาตนะคะแม่ๆขออนุญาตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ ฮะ อะไรเหรอคะ
ผมขอได้ไหมครับอันนี้
หมายถึงขอไปเช็ดต่อเอง
ครับใช่ครับ
อ๋อ
ผมหอนแห้งครับ
เอาล่ะนะคะเป็นไงคะแม่ๆสนุกไหมคะ สุดๆให้เด้จ้า วู้ จะแม่เราบัจักหอนกันเลยเนาะโอ้โหสุดยอดสนุกมากๆค่ะสำหรับคุณเบียร์พร้อมพงษ์อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณเบียร์นะคะ
ครับผม
แจกของรางวัล FC เนาะนี่ตุ๊กตา
ครับ
สุดน่ารักนะคะเดี๋ยวจะมี2ตัวเลยให้คุณเบียร์ถือช่วยกันนิดนึงนะคุณเบียร์ถือตุ๊กตาเดี๋ยวดิฉันจะถือพวงมาลัยมา
ครับ
อ๋อ หน้าดิฉันดูเป็นมิตรนะคะ
มิตรอะไรครับ
มิจฉาชีพนะ
มิจฉาชีพ
อ่ะเดี๋ยวแจกแบบง่ายๆแล้วกัน
ครับผม
ขอคุณแม่ดีกว่าเนาะอ่ะขอคุณแม่สองท่านผู้กล้ามาเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะมาเดี๋ยวเราจะให้รับตุ๊กตากับคุณเบียร์